โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านที่น่ารักกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะก็โอเคทำไมมาเกิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมงงงงง ผมก็งงเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ โอเคผมก็มาดูพืชผมที่ปลูกไปนะครับก็ทำการปลูกไปในระยะหนึ่งแล้วก็ทำการเจริญเติบโตไหมก็ มันยังไม่ได้ผลผลิตหรอกเพราะว่า โตยากมากคุณผู้ชมมันต้องใส่อะไรอีกไหมให้มันโตอ่ะ ปกติมันก็ทำประมาณนี้นะ ต้องใส่อะไรอีกวะ ผมงงมาก เนี่ย ปกติก็น่าจะใส่ประมาณเนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเสามันพังสิ่งของตัวเองได้ไหมไม่น่าได้เนาะ โอเคเก็บของก่อน โอเคคุณผู้ชมในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำเนื้อ jerky นะครับซึ่งเนื้อ jerky ก็ช่วยในการ แบบ ทำ kibble นะครับคุณผู้ชมนะใน mod Primal Fear นะคุณผู้ชมนะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นใน EP นี้ผมจะมาสอนกันนั่นเองอาจจะไม่ได้พาไปจับสัตว์นะ EP นี้อาจจะสั้นๆนะครับง่ายๆเลย จะบอกวิธีการทำแล้วมันทำยังไงให้มันได้นะคุณผู้ชมนะซึ่งมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับโอเค โอเค เดี๋ยวผมเอาเล็บยาวผมออกมาฟาร์มตัวนี้ก่อน เนี่ยเล็บยาวที่ผมจับมาโอ้โหตัวโคตรใหญ่เดี๋ยวไปฟาร์มทางนู้นเนาะเพราะว่าตรงนี้โอ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังคุณผู้ชม เวลาอยู่ในน้ำอ่ะ อันนี้ผมเพิ่งเข้าเกมมาเลยนะเฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ เดี๋ยว speed นิดเดียวอ่ะ คือมันเร็วมากผมงง นี่ครับวิธีการฟาร์มนะครับ อันนี้เป็นการฟาร์มไฟเบอร์ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับเป็นการตีแล้วก็กดตัว C นะครับจะเป็นการฟาร์ม แบบ ฟาร์มเบอร์รี่นะครับแล้วก็จะได้ของพิเศษด้วยเห็นไหม Tintoberry อะไรต่างๆเห็นไหม โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ประมาณนี้ อยู่ในน้ำเดินเร็วมากผมงงอ่ะมันเป็นไรวะ ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ เบื้องต้นน่ะยังไม่ได้ปรับอะไรเลย เล่นปกติเลย โอเค โอเคจัดไปจัดไป โอ้ฟาร์มได้เยอะมาก เห็นไหมดีนะผมบอกนะก็ค่อนข้างดีนะมันฟาร์ม เมล็ดพันธุ์พืชได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมช่วยในการที่เรา จะไปปลูกเมล็ดพันธุ์พืชต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะมันฟาร์มได้เห็นไหมเจ๋งมาก โอ้ดิบโล โอ้โหระเบิดตู้มเลย โอเคเดี๋ยวผมพาเข้าเรื่องเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมขอเก็บไดโนเสาร์ก่อน เนี่ยผมงงเวลามันลงน้ำดูนะเนี่ยมันคืออะไรมันเหมือนมันลอยไปเลยอะโอเคก็ช่างมันแล้วกันผมก็งงเหมือนกัน ผมปรับอะไรไหมวะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเดี๋ยวดูของในนี้ก่อนเราได้อะไรมาบ้างวะ อันนี้ โอเค ตัวนี้เก็บมา เก็บมาเก็บมาเก็บมา เมล็ดตัวนี้เก็บมาแล้วกันเก็บไว้เนาะ หายากมากครับ เมล็ดพันธุ์พืช เมื่อไหร่มันจะโตวะไอ้พวกเนี้ย โอเคต้องรอผมคิดว่ามันต้องรอ โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมพาไปทำนะ โอเคไปเจอกันที่บ้านเลย นี่ครับบ้านผมใกล้ๆเลย ไม่ไกลกันมากคุณผู้ชม โอ้ยกีก้าไหนไม่รู้อุ้ยคุณผู้ชม อันตรายแล้วจังหวะนี้เจอตัวอะไรไม่รู้โอเคแล้วครับผมก็ได้เคลียร์ออกแล้วคุณผู้ชมผมก็กองเต็มเลยคุณผู้ชมดูดิเนี่ยเห็นไหม มันเป็นบอสนะครับแต่ว่าเวลมันน้อยแค่60เองผมก็เลยตบได้ ก็ถือว่าดีไปคุณผู้ชมนะสำหรับการทำ Cooked meat jerky ใช่ไหมน่าจะ jerky นะก็คือตัวนี้ เห็นไหมผมทำออกมาแล้วได้เลยนะครับก็คือเป็นตัวนี้อันนี้ผมเพิ่งเข้ามาดูนะก็ on เกมไว้ช่วงนึงแต่ก่อนมันก็เลยได้มาก็คือตัวนี้Cooked meat jerky โอเค อาจจะออกเสียงยากนิดหน่อย ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเค วิธีการทำนะครับก็ง่ายๆนั่นแหละตามที่ผมบอกไปข้างต้นเลยนะครับ โอเค มันเอามาทำอะไรได้ก็คือ kibble นะครับ toxic kibble ผมรู้สึกว่ามันทำง่ายนะคุณผู้ชมนะ แต่ว่า แครอทเนี่ยมันหาจากไหนวะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวใหญ่ๆไปฟาร์มดู แล้วก็มันสามารถเอามาทำอันนี้ได้นะครับก็คือ Epic Kibble นะครับซึ่งผมมีอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็คือ12อันซึ่งก็เยอะมากๆนะโอเค ผมต้องการฟินเดี๋ยวผมจะทำ อันนี้นะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็ obsidian หินอยู่ไหนเอ่ยหินไม่พอ โอเคต้องขุดหินนะ เสียงอาจจะแปลกๆต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค อาจจะพูดแบบติดขัดนิดหน่อย โอเคก็ทำการใส่เข้าไปเลยทำการคราฟมา ลองดูว่ามันจะใช้ในการทำอะไร ปึ๊บ หาที่วางก่อน ผมจะวางไว้ตรงแถวๆนี้แล้วกัน โอเค ผมจะลองเอา เหล็กไปเผาก่อน ไม้อยู่ไหนวะ ดูนะครับว่ามันจะได้ไหม โอเค อะไรอะ มีเวลาบอกด้วยนะครับ แต่ว่าอุ้ย เร็วนะเนี่ย เร็วมาก เผาเหล็กได้ ไม่ธรรมดาว่ะคุณผู้ชม ตรงนี้น่าจะเผาหมดแล้ว ปิดไฟไว้เลยนะครับ ตัวไหนเผาหมดเราก็ปิดไฟไว้เลย เหล็กก็ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค มันใช้ในการเผาเหล็กได้นะครับคุณผู้ชมนะ เห็นไหมเร็วเร็วเร็ว ว่าค่อนข้างดีเลย เป็น mod ที่เจ๋งมาในระดับหนึ่งแล้ว ไม่จำเป็นต้องลง mod Refining Forge นะครับผู้ชมนะ โอ้ เนื้อเผาไว้ 300 กว่าชิ้น โอ้ my god เผาได้เยอะมาก เนื้อ jerky นะครับ นอกเรื่องมานานแล้ว ก็คือวิธีการทำเราต้องเตรียมอันนี้ เห็นไหม น้ำมัน แล้วก็ เนื้อสุก แล้วก็ spark powder แค่นี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วกัน เดี๋ยวของพวกนี้ผมขอไปเก็บก่อน ทำตู้เก็บเพิ่มดีกว่าเนาะ เพราะว่า ตู้เก็บเรามันรู้สึกไม่พอละ ขาดเป็นไม้ ขอหน่อยแล้วกัน โอเค ทำการเอามาเลย ทำการทำเป็นตู้เก็บของนะครับ ผมจะทำไว้เก็บไว้ในตรงนี้แล้วกันส่วนนี้ โอเค ปึ๊บหนึ่งแล้วก็ ปึ๊บ สอง ผมจะเก็บตัวนี้ไว้ ตัวนี้จะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ เห็นไหม เป็นพืชนั่นแหละ เป็นส่วนของพืชนะครับคุณผู้ชมนะ มันจะได้ไม่แบบปะปนกันอะไรเงี้ย ส่วนตรงนี้ผมจะเก็บรวมเลย โอเค เบื้องต้นก็น่าจะเก็บของประมาณนี้แหละ เก็บไปเลย ส่วนที่ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ ค่านี้เยอะมากนะ ผมบอกเลยตัวเนี้ย สีฟ้าเนี่ย ค่ามันเป็นชุดเกราะของอัลฟานะ ซึ่งมันก็น่าจะสุดประมาณนี้เนาะ โอเค ของพวกนี้ผมจะเก็บไว้ในตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว โอเค เก็บไว้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ เผื่อได้ใช้ในอนาคตอะ ลงบอสลงอะไรไปประมาณนั้นอะโอเคไหม อันนี้เหมือนจะเป็นประตูเล็กนะครับ ผมเอาไว้ป้องกันตรงนี้ดีกว่านะครับ ส่วนนี้ ซึ่งเมื่อกี้มันเหมือนจะมีสัตว์อันตรายมา ผมก็กลัว แต่ว่าหรือว่าเราจะเอาประตูใหญ่ดีวะคุณผู้ชม ผมว่าอนาคตเอาประตูใหญ่ดีกว่า มันจะได้ปลอดภัยเนาะ มันมาเกิดในถิ่นบ้านผมมันก็ไม่ควรใช่ปะ โอเค ซึ่งวิธีการทำเนื้อ jerky ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ปึ๊บ โอเค ส่วนผสมมีน้ำมัน อันดับแรกเลยน้ำมันนะครับคุณผู้ชมนะ น้ำมันแล้วก็ตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วก็เป็น spike powder นะครับ แล้วก็เป็น เนื้อตรงนี้ ประมาณนี้ 3 อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็วิธีการทำตู้นะครับ ตู้ก็คือ ไปเลยนะครับ ไปตรงนี้เขียนไป preserving ใช่ไหม preserving preserving ตัวนี้แหละ preserving นะครับ ของที่ใช้ทำก็มีไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ stone แล้วก็ thatch แล้วก็ไม้นะครับคุณผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปหานะ มีไฟเบอร์เนาะ อันดับแรกไปหาไฟเบอร์เลย ไฟเบอร์เอาตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเค เลือดไม่ลดเว้ย ไม้นะครับ ไม้นะครับ แล้วก็ thatch ใช่ไหม thatch ก็คือตัวนี้ ใช่ไหมหมดยังวะ เดี๋ยวลงมาจะอยู่ประมาณตรงนี้ thatch แล้วก็ stone นะครับ stone ใช้ขวานในการฟาร์มได้ โอเค นี่ครับ stone เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยเสร็จแล้ว เราทำตู้มาแล้วก็เอาของ3อย่างนะไปหมักไว้นะครับ มันเป็นเนื้อตากแห้งเนาะครับ ซึ่งมันจะใช้ในการทำของพวกนั้นแหละ artifact อะไรต่างๆ เอ้ยไม่ใช่ ไปทำ kibble นะครับคุณผู้ชมนะ โอเค ทีแรกผมก็ทำไม่เป็น ผมก็หาวิธีการทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะทำเป็นนะครับ ซึ่งมันก็ ไม่ได้ยากเลยนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค ทีนี้ก็ craft ตู้มาเลยนะครับ โอเค ทีนี้ทำการเอาตู้มาวางเลยครับ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน อึ๊บ เนื้อตากแห้ง โอเค วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ทีนี้เราเอาของ3อย่างก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ใส่ไว้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ ชิ้นหนึ่งก็รอประมาณ 30 นาทีได้นะครับ ถึงจะได้นะ โอเค ซึ่งมันก็นานมาก โอเค ส่วน pick up นั่นก็คือการเก็บกลับคืนของเรานะครับ มันก็จะมีเวลาหมดนะ โอเค ช่างมัน อันนี้ไม่เกี่ยว แต่ว่าเวลาในการรอก็รอนานสักระยะหนึ่งกว่าจะได้มาอันนึงแบบนี้นะครับ ซึ่งกว่า ผมจะได้มาแต่ละอันมันก็ใช้เวลานานใช่ไหม ผมก็เลยทำมาหลายตู้ ถ้าทำได้มันก็จะขึ้นเป็นควันแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ ก็จะเกิดการเผาไหม้ นี่เป็นควันแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เป็นควันออกมา เหมือนไฟนี่แหละคุณผู้ชม ผมรู้สึกเจ็บคอนะคุณผู้ชมนะ ต้องขออภัยกันด้วยนะ พูดอาจจะไม่ค่อยแบบ กระฉับกระเฉงเท่าไหร่ โอเค พอเราได้มานะครับ มันก็สามารถมาทำเป็น Alpha Kibble ได้ครับ ก็คือ Elemental นะครับคุณผู้ชมนะ หาจากสัตว์ที่เป็นพวก ใช้ Element จับนะ ก็คือตัวนี้ เห็นไหม ผมก็ขาดเป็น Savoroot นะครับ แล้วก็ Cooked Meat ตัวนี้ รู้แล้ว ผมต้องไปเผาไว้ละ เบื้องต้นน่าจะประมาณนี้ ตัวนี้ขอเก็บมาก่อนแล้วกัน สุกแล้ว เดี๋ยว เนื้อน่องผม โอเค เรียบร้อย ต่อไปผมก็จะขยายบ้านไปครับ เป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยว โอเค ทีนี้ก็ทำการ ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปเลย เก็บไว้ในนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ก็จะได้ใช้ในการ ทำเนื้อ jerky ต่อไปนะครับผู้ชมนะ ผมเรียกว่า jerky แล้วกัน มันเขียนว่า jerky เนาะ <laughs> อะไรวะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำเนื้อ jerky ซึ่งถ้าใครว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับ ช่องผมก็จะมีคลิปสนุกๆแบบนี้มาให้ดูทุกๆวันเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม